สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMoTo FOGASอีกเช่นเคยสำหรับคลิปวันนี้เรามาอัปเดตวิธีการเล่นกันดีกว่านะทุกคนสำหรับกิจกรรม ระเบิดภูเขาเหมาขุมทรัพย์นะทุกคนกิจกรรมจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนกิจกรรมจะอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆกดคลิกเล่นได้เลยนะทุกคนหลังจากที่ผมสอนเพื่อนเล่นคร่าวๆไปนะฮะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าเราจะสามารถรับได้ไหมแล้วก็จะคุ้มหรือเปล่านะฮะมาดูกันดีกว่านะทุกคนหลังจาก EP ที่แล้วผมได้ทำการสุ่มไปผมได้รับอยู่ที่7บาท50 สตางค์นะครับแต่ยังไม่สามารถถอนได้นะเดี๋ยวมาดูเงื่อนไขเพิ่มเติมแล้วกันนะมาดูกันดีกว่านะสำหรับใครที่ทำการเล่นมาใหม่ๆนะทุกคนหรือเล่นใหม่ๆนั่นเองเพื่อนๆนะครับจะมีสิทธิ์1สิทธิ์นะทุกคน1สิทธิ์นะครับที่จะสามารถสุ่มเงินได้ตรงนี้นั่นเองนะทุกคนสามารถสุ่มเงิน truemoney wallet จำนวน10 บาทได้ก่อนอื่นนะทุกคนถ้าเพื่อนๆนะสุ่มผิดชีวิตเปลี่ยนทันทีเลยนะให้เพื่อนๆนะทุกคนสังเกตตำแหน่งตรงนี้นะทุกคน คำว่าดูรางวัลทั้งหมดนะครับให้เพื่อนกดคลิกเข้าไปตรงนี้ก่อนนะฮะทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยสำหรับตรงนี้นะทุกคนจะแสดงนะทุกคนจำนวนรางวัลที่เพื่อนๆสามารถรับได้ตัวที่แนะนำนะทุกคนให้เพื่อนๆสุ่มได้คือ500บาท100บาทแล้วก็50บาทนะ3ตัวนี้เท่านั้นนะทำไมถึงเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวมาดูตัวแรกกันดีกว่านะครับเพื่อนๆนะครับต้องทำการ รับนะทุกคนหรือสุ่มให้ได้ในตำแหน่ง ลงท้ายด้วยเลข9ทุกๆตำแหน่งที่ 10,000 ตำแหน่งนั่นเองถึงจะสามารถรับได้นะตัวที่2นะจะเป็นเงิน100บาทนะครับสำหรับตรงนี้ตำแหน่งที่ลงท้ายด้วย5ทุกๆ 5,000 ตำแหน่งนะทุกคนก็ประมาณที่ 5,500 แบบนี้ก็สามารถรับได้ตัวต่อมานะก็จะเป็น50บาทแบบนี้นะจะลงท้าย ด้วยเลข1ทุกๆ100ตำแหน่งนะเพื่อนๆต้องทายให้ถูกด้วยสำหรับตรงนี้นะถ้าใครนะทุกคนสุ่มได้10แบบนี้เหมือนผมนะไม่คุ้มนะทุกคนไม่คุ้มนะเลิกเล่นได้เลยนะเพราะตัวนี้นะเราต้องทำการซื้อด้วยเดี๋ยวมาอธิบายทีหลังแล้วกันก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่จะทำการรับนะ การแนะนำให้เป็น500บาท100บาทแล้วก็50บาทเพื่อนๆต้องทำการสุ่มให้ได้นะสังเกตด้วยนะทุกคนกดออกมาตรงนี้นะครับสังเกตวิธีการดูจะดูตรงนี้นะทุกคนจะดูตรงนี้นะครับมีคนระเบิดภูเขาไปแล้ว 35,584 นะฮะเงื่อนไขในการรับก็มีแค่10บาทเองนะทุกคนมีแค่10บาทเองเพื่อนๆต้องทายตำแหน่งให้ถูกนั่นเองนะทุกคนทุกๆตำแหน่งนะเหมือน500บาทแบบนี้เดี๋ยวมาดูกันนะอยู่ตำแหน่งที่ 19,000นะทุกคนอยู่ที่ตำแหน่ง 19,000นะถึงจะสามารถรับ500บาทได้แต่มีเงื่อนไขนะทุกคนเฮ้ยเงื่อนไขมีอีกแล้วนะแต่มีเงื่อนไขตัวที่2นะครับถึงจะสามารถรับเงินถอนเงินออกเข้า truemoney wallet เดี๋ยวผมรับให้เพื่อนดูก่อนนะสำหรับรับตรงนี้ว่ามันจะรับได้ไหมนะครับทำการกดคลิกรับได้เลยสำหรับตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับสามารถสิทธิ์นะทุกคนหรือละสามารถรับสิทธิ์ได้3ครั้ง ต่อ60วันนะทุกคนประมาณนี้แหละนะทุกคนน่าจะประมาณ60วันนั่นแหละนะสิทธิ์ที่เมื่อสามารถรับได้นะทุกคนสิทธิ์ตัวที่1นะครับจะเป็นสิทธิ์สำหรับการสุ่มนะมาดูกันดีกว่านะ สิทธิ์สำหรับการสุ่มเนี่ยภูเขาไฟนะทุกคนเป็นระเบิดภูเขาตัวที่1นะสิทธิ์ ตัวที่1ตัวที่2นะครับจะเป็นการสุ่มเหมือนกันเลยนะทุกคนเพื่อนๆอย่าพลาดนะคะแนนตรงนี้จะสะสมไปเรื่อยๆนะทุกคนจะสะสมไปเรื่อยๆบวกกันไปเรื่อยๆแล้วก็สำหรับตรงนี้นะทุกคนเป็นครั้งที่3นะถ้าเพื่อนได้500บาททั้งหมดเลย500บาทแบบนี้นะทุกคน3ครั้งนะทุกคนก็จะได้อยู่ที่ 1,500 บาทนะครับซึ่งเยอะมากๆเลยนะครับมาดูกันดีกว่านะทุกคนสิทธิ์ที่เพื่อนสามารถรับได้ในเดือนนี้3ครั้งต่อเดือนเท่านั้นนะครับมาดูตัวต่อมากันดีกว่าตัวแรกนะทุกคนที่เพื่อนสามารถรับสิทธิ์ได้หรือสิทธิ์ถ้าเพื่อนของเพื่อนๆหมดเรียบร้อยต้องทำการรับสิทธิ์ ตรงนี้นะทุกคนในหมวดตรงนี้เท่านั้นนะเดี๋ยวมาดูตัวแรกกันดีกว่านะจะเป็นรับรางวัลครั้งแรกบวกตั๋วระเบิดนะครับจะอยู่ตรงนี้นะนี่สังเกตดู ตั๋วจะอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆต้องทำการซื้อตั๋ว ซื้อเป็นคูปองเท่านั้นนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะคุ้มหรือเปล่านะมาดูขั้นต่ำต่ำสุดที่เพื่อนสามารถซื้อคูปองได้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับทำการกดคลิกซื้อคูปองได้เลยนะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆต้องทำการซื้อสิทธิ์ในการรับนะฮะทุกคนขั้นต่ำนะเดี๋ยวมาดูกันมีเท่าไหร่ มีขั้นต่ำอยู่ที่10บาทเรียบร้อยแล้วนะทุกคนถ้าเราทำการซื้อ2ครั้งก็จะหมดไป20บาทนะใน1เดือนนะทุกคนสิทธิ์ตรงนี้มีแค่20บาทก็คือเราลงทุนไป20บาทนะทุกคนได้กลับมาอยู่ที่ 1,500 บาทถ้าใครโชคดีนะสำหรับตัวที่2นะครับมาดูสำหรับตัวที่2นะครับสำหรับใครที่อยากรับเพิ่มนะจะเป็นส่วนของการซื้อคูปองนะทุกคนตรงนี้นั่นเองประมาณคูปองละ20บาทนะทุกคน2ครั้งก็40บาทแล้วนะทุกคนก็เยอะพอสมควรนั่นแหละมาดูตัวต่อมากันดีกว่านะทุกคนรางวัล เงินครั้งแรกนะครับสำหรับตรงนี้สังเกตดูถ้าเพื่อนๆจะทำการถอนออกนะจะทำการถอนออกหรือมีเงื่อนไขถอนออกเพื่อนๆนะครับต้องทำการซื้อสำหรับคูปองตรงนี้ก่อนนะครับถึงจะสามารถถอนออกมาได้นะทุกคนซื้อคูปองตรงนี้ก่อนนะครับถึงจะสามารถถอนออกมาได้เดี๋ยวมาดูกันว่าเพื่อนๆต้องซื้ออยู่ที่เท่าไหร่นะครับสังเกตดูถ้าเพื่อนๆมีเงินอยู่ที่7บาท50สตางค์นะครับแต่เขาบอกว่านะทุกคนซื้อคูปองราคาเริ่มต้น15บาทขึ้นไปนะถึงจะสามารถถอนออกมาได้มี7บาท50สตางค์กับ15บาทนะก็ไม่คุ้มแล้วอ่ะทุกคนโดน ติดลบไปครึ่งต่อครึ่งเลยนะก็ติดลบไปประมาณ7บาท50สตางค์แบบนี้นะก็มองว่าไม่คุ้มเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าตัวที่เราจะทำการซื้อสำหรับคูปองมีขั้นต่ำ15บาทไหมนะมีไหม เลื่อนลงมาเรื่อยๆมีไหม มี39บาทนะครับที่ต่ำสุดนะ มี55บาทนี่เจอแล้วนะทุกคนต่ำสุดนะครับที่เพื่อนๆสามารถซื้อคูปองได้จะอยู่ที่39บาทนะครับ39บาทนะถึงจะสามารถถอนออกมาได้นั่นเองนะมาดูกันดีกว่านะทุกคนสำหรับการสรุปรวมนะทุกคนว่าคุ้มหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนะต้องทำการสุ่มนะสำหรับ เขาเรียกว่าอะไรเดียทุกคน สำหรับจำนวนเงินต้องให้ได้มากกว่า100บาทขึ้นไปนะทุกคน100บาทขึ้นไปถึงจะคุ้มนั่นเองแต่ถ้าใครสุ่มได้10บาทบวกแบบนี้ไม่ถึง20บาทแบบนี้นะผมมองว่าไม่คุ้มนะเพราะตัวนี้นะครับเราต้องทำการซื้อนะครับนี่สำหรับตรงนี้ด้วยนะนี่ทำการซื้อสำหรับ คูปอง ในการแลกออก1ครั้งขั้นต่ำอยู่ที่39บาทแล้ว แล้วก็สำหรับใครที่อยากได้สิทธิ์เพิ่มนะทุกคนอยากได้สิทธิ์เพิ่มแบบนี้นะต้องทำการซื้อคูปองขั้นต่ำอีกแล้วนะครับอยู่ที่10บาทนะครับนี่เห็นไหม10บาทแล้วนะทุกคนไม่รู้ว่ามองว่าคุ้มหรือเปล่าส่วนตัวของผมนะครับถ้าเพื่อนๆสุ่มไม่ได้มากกว่า50บาทบวกนะทุกคน50บาทบวกนะก็ถือว่ามองว่าไม่คุ้มนั่นเองนะทุกคนสำหรับใครที่อยากเล่นก็ลองพิจารณาดูแล้วกันสำหรับกิจกรรมระเบิดภูเขาเหมาขุมทรัพย์นะทุกคนถ้าผมอธิบายผิดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะทุกคนเพราะตัวนี้นะทุกคนเป็นการสุ่มที่เสียตังค์นั่นเองเราต้องทำการลงทุนก่อนนั่นเองนะก็จะประมาณนี้นะทุกคนสำหรับใครที่อยากเล่นก็ลองพิจารณาดูแล้วกันครั้งแรกนะทุกคนใน1เดือนนะ 1 เดือนนะครับเราจะสามารถสุ่มได้ 3 ครั้งนะแล้วก็ในแต่ละครั้งที่เราจะทำการถอนเราต้องทำการถอนหรือทำการซื้อคูปองก่อน39 บาทขึ้นไปถึงจะสามารถถอนจำนวนเงินตรงนี้ได้นั่นเองนะถึงจะสามารถถอนเงินได้แต่ถ้าใครนะทุกคนอยากได้สิทธิ์เพิ่มนะสังเกตดูเฮ้ยพี่ผมไม่มีสิทธิ์เพิ่มเลยอ่ะหรือมีสิทธิ์แค่การสุ่มเองก็ซื้อเอานะทุกคนสิทธิ์ละ10 บาทนะทุกคน10 บาทก็เป็น20 บาทแล้วนะทุกคนเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูแล้วกันว่าคุ้มหรือเปล่านะทุกคนสำหรับกิจกรรม ระเบิดภูเขาเหมาขุมทรัพย์นะเป็นกิจกรรมมาใหม่นะก็เหลืออยู่ที่ประมาณตั้ง57 วันนะถ้าใครมองว่าคุ้มก็ลองไปเล่นดูได้ส่วนตัวของผมนะครับมองว่าไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะก็ลองพิจารณาดูแล้วกันว่าคุ้มหรือเปล่านะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่อยากย้อนไปดูสำหรับกิจกรรมการสุ่มตัวนี้นะทุกคนเพราะตัวนี้เราสามารถใช้ auto click ในการรับเงินด้วยนะก็สามารถสุ่มได้ทุกคนนั่นแหละนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ